เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าผอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตริตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การปฏิบัติตนหนีนรก จนนรกตามไม่ทัน ท่านผู้ฟังครับ และเรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านก็ได้เคยอธิบายเอาไว้ในลักษณะของการทำความเข้าใจ ที่เป็นไปในลักษณะของแบบแผนที่พึงจะปฏิบัติ โดยหลวงพ่อท่านก็ได้เมตตาบอกวิธีการโดยแยกเป็น3ประการ ให้เราพึงทำความเข้าใจและปฏิบัติตามดังต่อไปนี้ครับ ประการที่1ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจและก็จะต้องยอมรับให้ได้ว่าอย่างไรเสียเราก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ประการที่2เราจะต้องยอมรับนับถือว่าพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าเป็นสรณะว่าเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริง ประการที่3เมื่อเราเป็นฆราวาสก็จะต้องมีศีลห้าที่ทรงอารมณ์ได้อย่างเป็นปกติ และหากเมื่อเราสามารถทำทั้ง3ประการนี้ให้เป็นอารมณ์ในขณะที่ปฏิบัติ ก็เมื่ออารมณ์ได้ทรงตัวแล้ว และด้วยอารมณ์ที่ได้ปักหลักอย่างมั่นคงอยู่กับใจจริงๆ ก็จะเหลือเพียงสองที่ท่านเรียกว่าองค์ ซึ่งก็คือ 1. การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างมั่นคงจริง 2. ก็คือมีศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องจริง และเพียงเท่านี้ไม่ว่าจะเป็นนรกก็ดี เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เราก็จะสามารถผ่านไปได้ ไม่ต้องไปอยู่หรือเกิดในเขตนี้อีกต่อไป แล้วถ้าหากจะถามว่าบาปกรรมที่เราได้เคยทำเอาไว้แล้วนั้นไปอยู่ที่ไหน ตรงนี้ก็จะต้องขอตอบว่าก็ยังคงอยู่ครบเหมือนเดิม แต่ก็ไม่อาจที่จะมีกำลังมากพอที่จะฉุดกระชากลากลงไม่ถึง ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะด้วยกำลังบุญเพียงเท่านี้ก็ย่อมมีอำนาจที่สูงกว่าบาปอกุศลกรรมทั้งหลาย ในส่วนของบาปกรรมที่เราโอกาสจะให้ผลในลำดับต่อไป ก็จึงได้หมดโอกาสลงโทษต่อไปในภพต่อมาครับ และนี่ก็เป็นแนวทางและวิธีการในการปฏิบัติ ที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีท่านก็ได้เคยเมตตาแนะนำเอาไว้ และอย่างไรก็ดีผมก็ต้องขอกล่าวกับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ว่าในเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมาเสริมกันอีกสักหัวข้อหนึ่ง ซึ่งก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลกัน และก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังหลายๆท่านได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็ขอเสนอในหัวข้อเรื่อง หากว่าเรากลัวตกนรกควรที่จะทำอย่างไรดี ในส่วนที่เรียกว่าเวรกรรมทั้งส่วนที่ดีหรือชั่วนั้น มีกรรมแบบใดที่จะไม่มีโอกาสให้ผลอีก ท่านผู้ฟังครับ และถ้าท่านเป็นคนคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องของนรก แต่ก็อาจจะได้เคยเผลอพลาดทำกรรมหนักไปแล้ว และเมื่อพอได้ยินใครที่พูดถึงเรื่องของนรกทีไร ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่ก็คงอาจจะมีบ้างที่มีความรู้สึกหนาวๆร้อนๆ หรือก็อาจจะเย็นว่าไปทั้งสันหลัง เหมือนกับว่ามีชนักปักอยู่ทุกที และนั่นแหละครับที่เชื่อว่าก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายท่านนั้น ไม่อยากที่จะเชื่อไม่อยากที่จะฟังเรื่องของนรกสวรรค์เอาเลย ก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าก็ด้วยการที่เราท่านทั้งหลายนี้ โดยมากนั้นก็เป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดา ก็ถ้าไม่มีอภิญญาไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลย ไม่เคยได้เห็นนรกด้วยจิต ก็ขอให้เราได้ปลอบใจตนเองก่อนครับว่ามันก็อาจจะเป็นแค่ความกลัวหรือเป็นความคิดมากของตนก็เท่านั้น ก็ขอให้ได้ลองพิจารณาดูให้ดีครับว่าถ้าเราจะกลัวตกนรกวิธีการที่ดีที่สุดนั้น นั่นก็คือการที่เราเตรียมใจที่จะลงนรกครับ และที่ได้กล่าวเช่นนั้นก็เพราะว่าคนที่เตรียมพร้อมจะลงนรก ก็มักที่จะเป็นบุคคลที่ไม่ต้องลงนรกกัน แต่ทว่าในส่วนของคนที่มั่นใจนักหนาว่าฉันจะต้องได้ขึ้นสวรรค์แน่ ก็อย่าได้เพิ่งประมาทอย่าได้เพิ่งชะล่าใจไปครับ นั่นแหละครับที่มักจะพลาดลงนรกมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว และถ้าจะถามว่านั่นเพราะอะไรกัน ก็ขอให้ได้ลองพิจารณาดูให้ดีครับ ว่านั่นก็เป็นเพราะ ก็เมื่อเราได้ทะนงตนว่าฉันก็ได้ทำบุญเอาไว้มากจะต้องได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอน และเมื่อได้คิดเช่นนั้นก็มักที่จะประมาท เมื่อเป็นผู้ที่ตั้งตนอยู่ในความประมาทแล้ว ก็เลิกสำรวจตนเอง และเมื่อไม่ได้ระมัดระวัง ไม่ได้สำรวจตนเอง เมื่อไม่มีสติก็ไม่อาจจะยับยั้งชั่งใจในการคิด ในการกระทำต่างๆ ก็จึงทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน สามารถที่จะพลาดพลั้งในการพูดทิ่มแทงใจคนอื่น หรือกระทั่งในการลงมือทำร้ายใครต่อใคร ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่ถ้าเราได้ลองพิจารณาในทางกลับกันนั้น หากว่าเราก็สามารถที่จะระลึกได้ว่า ฉันก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นบาปกรรมเอาไว้อยู่ไม่น้อย ฉันก็จึงมีสิทธิ์ที่จะลงนรกได้ ถ้าได้ขาดใจตายเดี๋ยวนี้ และบุคคลที่ได้คิดเช่นนี้แหละครับ ที่เขามักจะพึงระวัง พึงสังวร ไม่ว่าจะคิด จะพูด หรือจะทำอะไรที่ร้ายกาจ ก็มักที่จะมีความยั้งยั้ง และสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจ เป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะ เป็นผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ซึ่งก็เปรียบเหมือนกับคนที่รู้ว่าถ่านไฟมันร้อน เมื่อใดที่เขานึกสนุก อยากที่จะสัมผัส เขาก็ย่อมจะยั้งมือ ก็จะไม่จับอย่างเต็มกำ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จึงขอสรุปความเข้าใจกับท่านผู้ฟังในเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่าก็คือความประมาทนั้น ก็มักจะอยู่กับคนที่เชื่อมั่นเกินกว่าเหตุ ในลักษณะที่เชื่อมั่นเกินไปว่าข้าจะต้องได้เป็นเทวดา มีที่หมายเป็นสวรรค์เท่านั้น และในส่วนของผู้ที่มีความสังวรพึงระวัง ก็มักที่จะอยู่กับคนที่รู้ตัวว่าได้ก่อบาปกรรมเอาไว้ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เขาก็จะไม่มองข้าม ก็จึงทำให้เขาเป็นผู้ที่ไม่ประมาท อยากที่จะกลับตัวกลับใจหนีจากนรก และเพื่อที่จะสำรวจว่าตัวของเรานี้ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์จะลงนรก หรือจะไม่ต้องตกนรกหรือเปล่า ก็มีวิธีการอยู่ง่ายๆครับ ก็คือเราจะต้องถามตัวของเราเองว่า ในเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเรานี้ เราเป็นคนที่สบายใจหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่สบายใจ สภาพทางใจนั่นแหละครับ ที่กำลังฟ้องอยู่ มันกำลังฟ้องอย่างโจ่งแจ้ง ว่าสภาพที่เหมาะสมกับใจเรานั้นควรจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะหลังจากที่เราไร้กายหยาบนี้ให้อยู่อาศัยต่อไป ความสบายใจคืออะไร ก็คือลักษณะที่เป็นสภาวะทางใจ ก็คือความเย็น ความโล่ง ก็คือความเบา ในส่วนของความไม่สบายใจคืออะไร ก็คือร้อน คือทึบ คือหนัก ที่เป็นสภาวะภายในจิตใจของเรา อุปมาโลกใบนี้ก็เหมือนกับป่าที่กำลังเกิดไฟไหม้ และไฟนั้นก็กำลังลามไล่สัตว์ทั้งหลาย ก็เมื่อเราไม่ฝึกจะหนีไฟ ไฟนั้นก็ย่อมจะถึงตัว และเราก็อาจที่จะโดนไฟคลอกจนมอดไหม้ได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็ถึงแม้ว่าเราก็อาจจะเห็นตนเองเป็นคนดี เป็นผู้ที่ทำบุญไว้มาก และก็ไม่คิดจะเบียดเบียนใครก่อน แต่ถ้าเรายังคงมีความประมาท ไม่ฝึกที่จะหนีไฟแล้ว ไฟโกรธก็จะเป็นบทลงโทษขั้นต้น ไฟแค้นก็จะเป็นบทลงโทษขั้นกลาง ไฟนรกก็จะเป็นบทลงโทษขั้นสุดท้ายครับ และสิ่งที่จะแผดเผาเรานั้นก็ไม่ใช่อะไรอื่น ก็คือจิตวิญญาณของเรานี่เองครับ ก็เมื่อใดที่จิตวิญญาณของเรานั้นได้ถูกไฟโทสะเผาผลาญอยู่คำว่าไม่สบายใจก็นับว่าน้อยไป และหนักกว่านั้นถ้าจะเลือกยืนอยู่ข้างคนเลวก็อาจจะก่อบาปทั้งที่รู้และระราน ไปจนถึงการมุ่งประทุษร้ายหมายขวัญใครต่อใคร จนจิตใจมันได้ด้านชาปราศจากความละอาย ซึ่งก็เปรียบได้กับนักสะสมของเหม็น ก็เพราะว่าความชั่วมันก็เปรียบเสมือนของเหม็นครับ และกลิ่นเหม็นแห่งบาปนั้น มันก็น่าขยะแขยงมากกว่ากลิ่นเหม็นที่เกิดจากรักแร้ ที่ได้สะสมแบคทีเรียเอาไว้มากกว่าเป็นไหนๆและก็เนื่องจากกลิ่นเหม็นแห่งบาปก็จะเป็นชนวนให้เกิดความไม่ยอมรับตนเองรังเกียจตนเอง ตลอดไปจนถึงการเกลียดกลัวตนเองได้แทบจะตลอดเวลา ไม่ว่าจะล้างด้วยสบู่ไหนๆก็ไม่ออก และเมื่อเราได้ทราบว่าประตูนรกบานใหญ่ๆนี้มันก็มีอยู่ด้วยกันสองบาน บานหนึ่งก็คือประตูแห่งความร้อนใจที่ไม่อาจจะให้อภัยใครต่อใครได้ กับอีกบานหนึ่งที่คือประตูแห่งความเหม็น ที่จะต้องเป็นนักทำร้ายชาวโลก เพียงเท่านี้ก็เท่ากับว่าเราได้เห็นทางหนีนรกได้ไกลๆแล้วครับ และหลังจากเราที่ใจเย็นสามารถจะให้อภัยได้ และทำให้เกิดความโล่งใจไม่ต้องทำร้ายใคร นานเข้าเราก็จะสบายใจไม่นึกกลัวนรก และถึงแม้ว่าบาปเก่าของเรานั้นมันก็อาจจะยังคงหลอกหลอนอยู่ก็จะทำให้ทรมานใจได้เพียงเล็กน้อย ซึ่งก็เปรียบเสมือนความรู้สึก เหมือนกับว่าเราได้เตรียมพร้อมจะลงไปใช้กรรมในนรกเพียงครู่เดียว เพื่อที่จะไปใช้กรรมในนรกในขุมตื้นๆเดี๋ยวก็ได้ขึ้นมา ก็เป็นเพราะเราได้สะสมความเย็นความโล่งใจไว้มากกว่า และเมื่อได้ความสบายใจเป็นเกณฑ์วัดความห่างของนรกเราก็จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงจิต ว่าการที่เราได้บำเพ็ญตบะให้มากตั้งมั่นในทานตั้งมั่นในศีล และตั้งมั่นในศรัทธาบนทางพระนิพพานนั่นเองครับ ว่าก็คือของจริงที่จะช่วยให้ไม่ต้องกลัวตกนรกอย่างถาวรครับ และก็เพราะความที่เราตั้งมั่นในกรรมอันสว่างขาวเหล่านั้นเอง ที่จะทำให้เกิดความสบายใจหายห่วงไปได้จนชั่วชีวิตครับ และในส่วนที่ว่าในส่วนที่เป็นวิบากกรรมที่เราจะต้องได้รับผล หรือกรรมที่เราได้เคยทำเอาไว้แล้ว ทั้งในส่วนที่เป็นกรรมดีและเป็นกรรมชั่วนั้นมีกรรมอย่างไรบ้างที่จะไม่มีโอกาสให้ผลอีก ในส่วนนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังเช่นนี้ครับ ว่ากรรมนี้ซึ่งที่เราเข้าใจว่าคือการกระทำก็คือเจตนาในการทำกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม หรือที่เรียกว่าการทำกรรมดีหรือกรรมชั่วที่ประกอบด้วยเจตนา ซึ่งในส่วนนี้นั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ก็ได้ทรงแสดงถึงความละเอียดลึกซึ้งในเรื่องของกรรมว่า กรรมบางอย่างทำแล้วให้ผลก็มี กรรมบางอย่างทำแล้วจะให้ผลก็มี กรรมบางอย่างทำแล้วไม่ให้ผลเลยก็มี ซึ่งกรรมที่เราทำแล้วไม่มีโอกาสให้ผล ซึ่งก็เรียกกันว่าการอโหสิกรรม หรือเป็นกรรมที่เป็นโมฆะต่อกัน อโหสิกรรมนี้ก็จึงได้หมายถึงกรรมที่ได้มีผลแล้ว หรือกรรมที่เลิกให้ผล ซึ่งก็หมายถึงสิ่งที่เป็นกุศลกรรม หรืออกุศลกรรมที่ได้มีแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ให้ผล ก็เพราะอาจจะล่วงเลยเวลาที่จะให้ผล หรือก็อาจจะถูกกรรมอื่นมาตัดรอน จนไม่สามารถให้ผลได้อีก ก็อย่างเช่นว่าเจตนาในจิตดวงที่หนึ่งที่จะต้องให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ ก็เมื่อไม่มีโอกาสที่จะให้ผลในปัจจุบันก็จะเป็นอโหสิกรรม หรือโลกุตระกุศลกรรมได้ตัดรอนอกุศลกรรม ที่จะต้องให้ผลที่จะต้องไปเกิดในอบายภูมิ ก็ทำให้เป็นอโหสิกรรม หรือหากจะพูดให้เข้าใจ ก็คือเมื่อบุคคลใดที่ได้มีอรหันตมรรคจิตเกิดขึ้น เป็นโลกุตระกุศลที่จะตัดรอนกุศลกรรม หรืออกุศลกรรมที่ได้กระทำมาแล้วในอดีต ก็จึงทำให้เป็นอโหสิกรรมไม่ให้ผลในภพชาติต่อไป ก็เพราะพระอรหันต์นั้นเมื่อปรินิพพานแล้วก็ไม่มีการเกิดอีก กรรมที่กระทำมาแล้วทั้งหมดในสังสารวัฏก็จึงเป็นอโหสิกรรมทั้งสิ้น ก็คือไม่มีโอกาสที่จะให้ผลอีกต่อไปแล้วครับ ฉะนั้นแล้วกรรมบางอย่างที่ทำถ้าได้ล่วงเลยเวลาที่จะให้ผล ก็อย่างเช่นจะให้ผลในชาตินี้ แต่ทว่าก็ถูกกรรมอื่นมาตัดรอนให้ผลก่อน กรรมนั้นก็ไม่มีโอกาสให้ผลอีกต่อไป ทั้งในฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลครับ แต่ทว่าที่มีความสำคัญนั้นไม่ว่าจะอย่างไร เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ากรรมไหนจะให้ผลหรือไม่ให้ผล สิ่งที่เราจะสามารถรู้ได้ก็แต่เพียงว่า ตราบใดที่เรายังมีการเกิดอยู่ ก็จะต้องได้รับทุกข์ และก็จะมีการได้รับผลของกรรมที่ดีหรือไม่ดีอย่างนี้เรื่อยไปครับ ก็จึงทำให้เราต้องรับกรรมต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรที่จะประมาทในการทำความดีและอบรมปัญญา ที่จะเป็นไปเพื่อการไม่ต้องมาเกิดอีก และก็ไม่ต้องมารับผลของกรรม อันเป็นการตัดกรรมที่แท้จริง ไม่ใช่โดยวิธีการอื่นครับ ก็เพราะว่าการตัดเวรตัดกรรมที่แท้จริงจริงๆเลยนั้น ก็คือการที่เราจะต้องตัดจะต้องละจากกิเลสจนหมดสิ้น ซึ่งจะมีได้นั้นก็ด้วยการฟังพระธรรม การได้ศึกษาพระธรรม การได้ประพฤติ การได้ปฏิบัติตน ที่เป็นไปตามแนวทางแบบแผนของอริยมรรคครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมก็ขอนำเสนอในหัวข้อของนิทานธรรม กับเรื่องราวของ จดหมายเตือนจากยมบาล ท่านผู้ฟังครับ กล่าวถึงในครั้งหนึ่งที่ท่านยมบาลได้ขึ้นนั่งบัลลังก์ ในตอนนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มชายชราคนหนึ่ง พร้อมกับมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนทั้งคู่นั้นก็คุกเข่าอยู่ต่อหน้าศาล ชายชราโวยวายเข้ามาไม่หยุดปากกล่าวกับท่านยมบาลว่า ใต้เท้าโปรดไว้ชีวิตผมด้วยยมโทษไปจับผมมาโดยไร้ความผิด ผมถูกปลักปลำผมยังไม่ได้แบ่งมรดกผมยัง ทันใดนั้นยมบาลตบโต๊ะดังพร้อมกับตวาดลั่นเสียงดังว่า หุบปากที่เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นี่เป็นที่ไหน แล้วข้าเป็นใคร บังอาจกล้ามาส่งเสียงดังลั่นที่นี่ และในขณะที่ชายชรากำลังอ้ำอึ้งอยู่นั้น ท่านยมบาลก็ได้ถามต่อไปว่า ในตอนที่เจ้ามีชีวิตอยู่เจ้าก่อกรรมชั่วไว้มากมายจะต้องลงโทษเจ้าอย่างหนัก ข้าจะถามเจ้าเจ้าจะต้องตอบมาตามตรงนะ ชายชรา ผมจะยอมบอกตามตรงแต่ว่าเมื่อผมบอกตามตรงแล้วใต้เท้าโปรดเมตตาผมด้วยนะครับ ยมบาล ในตอนที่เจ้ามีชีวิตอยู่นั้นเจ้าได้โกงเงินบำนาญของหญิงชราข้างบ้านมาทำการตกแต่งสวนดอกไม้ของเจ้าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ชายชราเป็นเรื่องจริงครับ ยมบาล ยังมีอีกเจ้าออกทุนให้แซ่อ้วนค้ายาเสพติดและแซ่เก่าผลิตยาปลอมจริงหรือไม่ ชายชรา เป็นเรื่องจริงครับ ยมบาล และเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเจ้ายังว่าถูกปักปรำอยู่อีกที่ปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ถึง76ปีนี้ก็นับว่าดีเกินไปแล้ว เจ้าหน้าที่เอาตัวตาแก่นี่ไปลงกระทะทองแดง และเมื่อชายชราได้ยินว่าจะต้องถูกส่งไปลงกระทะทองแดง ก็แสดงอาการกลัวจนหน้าถอดสี พร้อมกับได้กล่าวกับท่านยมไปว่า เรียนใต้เท้าตอนมีชีวิตอยู่ผมได้ก่อกรรมทำชั่วก็จริงแต่ถึงแม้ว่าผมสมควรจะได้รับโทษ แต่ใต้เท้าขอรับแล้วทำไมเล่าท่านจึงไม่เตือนผมแต่เนิ่นๆ เพื่อที่ผมจะได้สร้างบุญกุศลมาไถ่บาปบ้างเล่าขอรับ ยมบาล เหลวไหลข้าได้ส่งจดหมายไปเตือนเจ้าถึง3ฉบับแล้วไม่ใช่หรือชายชรา ไม่มีเลยครับไม่มีทางแน่นอนแต่เท้าอย่ามาพูดล้อเล่นเลยท่านส่งจดหมาย3ฉบับมาให้ผมตั้งแต่เมื่อไหร่ ยมบาล ตาแกนี่กลัวจนเลอะเลือนใหญ่แล้วเจ้าตั้งสติให้ดีก่อนแล้วข้าจะถามอย่างละเอียดอีกที ข้าจะขอถามเจ้า เจ้าเริ่มใส่แว่นตาคนแก่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายชรา ขอผมคิดดูก่อน อ๋อใช่แล้วตอนที่ผมอายุ50ปีในวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ จู่ๆนั่นเองผมก็รู้สึกตามัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน และในวันรุ่งขึ้น ผมก็จึงได้ไปวัดสายตาพร้อมกับซื้อแว่นตามาอันหนึ่ง ยมบาล ถูกต้องแล้ว นั่นก็คือจดหมายฉบับที่หนึ่งที่ข้าได้ส่งไปให้เจ้า ซึ่งก็เป็นการเตือนเจ้าว่า กำหนดเวลาตายใกล้เข้ามาถึงแล้วยังไงล่ะ ชายชราก็ได้ถามท่านยมราชด้วยความฉงนใจไปว่า นั่นเป็นจดหมายฉบับที่หนึ่งที่ท่านส่งให้ผมหรือ แล้วจดหมายสองฉบับหลังล่ะ ท่านส่งให้ผมยังไง ยมบาลได้กล่าวต่อไปว่า ก็ในวันที่ลูกสาวของเจ้าได้จัดงานวันเกิดครบรอบ60 ปีให้เจ้ายังไงล่ะ แล้วก็เพราะเจ้าโลภแทะกินเนื้อไก่ติดกระดูก จนทำให้ฟันเจ้าหัก และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฟันของเจ้าก็ค่อยๆหลุดร่วง จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ฟันของเจ้าก็ได้ร่วงเกือบหมดปากแล้ว และนี่ก็คือจดหมายเตือนฉบับที่สองที่ข้าได้ส่งให้เจ้ายังไงล่ะ แล้วหลังจากนั้นอีก1 ปี เส้นผมของเจ้าจากที่มันเคยดำก็กลับกลายเป็นขาว และจากที่มันขาวมันก็ค่อยๆร่วงโรยไปเรื่อยๆ ร่วงจนกระทั่งเจ้ากลายเป็นคนแก่ที่เกือบจะหัวล้าน หรือเจ้าจะบอกว่าจดหมายฉบับที่3นี้เจ้าไม่ได้รับ เจ้านี่ช่างเลอะเลือนจริงๆ เจ้าหน้าที่เอาตัวตาแก่นี่ไปได้แล้ว และต่อจากนี้ก็มาถึงคิวของชายหนุ่มที่จะต้องมาถูกพิพากษา ท่านยมราชได้ถามชายหนุ่มไปว่า พ่อหนุ่ม ความจริงแล้วนั้นเจ้าก็ยังเป็นคนหนุ่มแน่นที่มีความสามารถอยู่ แล้วเหตุไฉนเจ้าจึงไม่คิดที่จะสร้างสมความดีให้เป็นเกียรติประวัติแก่ตน ใหญ่ประมาทปล่อยตนให้ต้องตกมาสู่ทุกขติภูมินี้เล่า ชายหนุ่มถอนหายใจแล้วก็ได้กล่าวขึ้นว่า ใช่แล้วครับ ผมก็รู้สึกว่าตัวเองตายได้อย่างน่าอนิจอนาถอย่างไร้คุณค่า แต่ว่าดวงตาผมก็ยังไม่มัว เส้นผมบนหัวก็ยังไม่ขาว ฟันก็ยังไม่ร่วง ความจริงแล้ว ผมก็ยังไม่ได้ทำความชั่วอะไรมากมายนัก โดยเฉพาะเรื่องที่ผมไม่ได้รับจดหมายเตือนจากท่านเลยครับ ท่านยมก็จึงได้กล่าวขึ้นทันทีว่า พ่อหนุ่ม เหตุใดเจ้าจึงได้เลอะเลือนเช่นนี้ จดหมายเตือนของข้านั้น มันจะไปเหมือนกันทุกฉบับได้ยังไงล่ะ ชายหนุ่ม แล้วจดหมายเตือนที่ใต้เท้าส่งให้ผมล่ะครับ เป็นอะไร ยมบาล เจ้ายังจำชายหนุ่มข้างบ้านที่เกิดปีเดียวกันกับเจ้าได้ไหม ชายหนุ่ม จำได้ครับ เขาเป็นลูกของแม่ไม้จาง เราเป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกัน ยมบาลถามต่อ แล้วเพื่อนของเจ้าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันล่ะ ชายหนุ่ม อ้าว ไม่ใช่ว่าเขาตายด้วยโรคปอดเมื่อ4 ปีก่อนหรอกหรือครับ ยมบาล ถูกต้องแล้ว วันที่เขาตายนั้นก็คือวันที่จดหมายเตือนฉบับแรกของข้าได้ถูกส่งไปถึงเจ้ายังไงล่ะ ชายหนุ่มแย้งขึ้นทันทีว่า ก็ร่างกายของผมแข็งแรงกว่าเขามากนี่ครับ จะไปเปรียบเทียบกันกับผีวัณโรคได้ยังไงล่ะ ท่านยมถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า เฮ้อที่ข้าว่าเจ้าเลอะเลือนนั้นไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย ในชีวิตของคนเรานี้จะไม่ให้มันไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยเลย ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยตลอดไปเลยนั้น มันจะเป็นไปได้อย่างไรเล่า และถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่เคยป่วยด้วยโรคปอดก็จริง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าร่างกายของเจ้ามันจะยังคงแข็งแรงอยู่ได้ตลอดไป และข้าก็รู้แต่แรกแล้วว่า เจ้านั้นก็คงอ่านจดหมายฉบับแรกของข้าไม่เข้าใจ ดังนั้นหลังจากที่วัยรุ่นคนนั้นตายไปได้ไม่นาน ข้าก็จึงได้ส่งจดหมายอีกฉบับไปถึงเจ้ายังไงล่ะ ชายหนุ่ม จดหมายฉบับที่สองที่ว่านี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ ท่านยมก็บอกไปว่า ก็ลูกพี่ลูกน้องคนที่อยู่ด้วยกันกับเจ้าตลอด3 ปี วันหนึ่งเขาก็ได้ตายอย่างไร้สาเหตุ นั่นก็จึงเป็นการเตือนเจ้าว่าในวันข้างหน้าเจ้าก็จะต้องประสบพบเจอกับชะตากรรมเช่นเดียวกันกับเขา แต่เจ้าก็กลับไม่รู้ตัว ไม่รู้ตื่น วันๆก็เอาแต่เลอะเลือน ไม่รู้จักจะขัดเกลากิเลสบำเพ็ญธรรม มัวแต่หลงไหลอาลัยในกิเลสตัณหา ในเดือนที่แล้วเขาก็จึงต้องส่งจดหมายด่วนพิเศษไปให้เจ้า ชายหนุ่มพูดด้วยความฉงนใจ จดหมายด่วนพิเศษอะไรเหรอครับ ผมไม่เคยได้รับจดหมายด่วนพิเศษอะไรนี้เลยนะครับ ท่านยมได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮ้อ เหตุใดเจ้าจึงได้โง่อะไรเช่นนี้ เด็กในหมู่บ้านเจ้า 4-5 คน มีอยู่วันหนึ่ง พากันไปเคาะระเบิดมือจนมันระเบิดไม่ใช่หรือ ก็จึงทำให้ต้องตายคาที่ทันที2 บาดเจ็บสาหัส3 คน เมื่อข้าบอกแบบนี้แล้ว เจ้าก็คงจะเข้าใจแล้วว่า นั่นก็เป็นการเตือนเจ้าแล้วว่าไม่ใช่เพียงแต่คนแก่เท่านั้น ที่จะได้มารายงานตัวที่นี่ นั่นก็เป็นการที่ข้าเตือนไปแล้วว่า แม้แต่คนหนุ่มสาวและก็เด็กก็จะต้องมาถึงที่นี่เช่นเดียวกัน แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีคนอยู่อีกประเภทหนึ่ง ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมาที่นี่ และนั่นก็คือคนที่ได้บำเพ็ญธรรมจนรู้แจ้งในธรรมในโลกมนุษย์ โดยในตอนที่เขาเหล่านั้นมีชีวิตอยู่ ก็เป็นผู้ที่รู้จักกับการประกอบการบุญกุศลอยู่เป็นนิจ มีจิตอาสาต่อสังคมสรรพสัตว์เพื่อนมนุษย์ หมั่นสร้างสาธารณประโยชน์ทำตนเป็นประโยชน์แก่สังคมอยู่เนืองๆ ดังนั้นท่านเหล่านั้น ก็จึงสามารถที่จะหลุดพ้นจากความเกิด ความตาย ได้จุติสู่แดนสุขาวดีในที่สุด ชายหนุ่ม ใต้เท้าครับ ผมเข้าใจความหมายของท่านแล้วครับ ชาติต่อไปนี้ผมจะปฏิบัติตามคำพูดของท่านอย่างแน่นอนครับ ยมบาล เมื่อเจ้าสามารถเข้าใจความหมายของข้า ข้าก็จะให้เจ้ากลับไปเกิดในโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ก็หวังว่าครั้งนี้เจ้าคงจะจำคำพูดของข้าได้ การพิจารณาคดีก็ขอยุติเพียงแค่นี้ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ